น้ำได้มาหลังตำบลท่าแคนะครับ ในอ่างบ่อเก็บน้ำเต็มแล้ว อัปเดตสถานการณ์นะครับ น้ำที่ไหลมาจากโคกสำโรงได้มาถึงบ่อพักน้ำที่หลังตำบลท่าแคแล้วนะครับ ตอนนี้บ่อเต็มแล้วนะครับ บ้านหมู่บ้านที่อยู่ถัดไปที่ต่ำกว่าบ่อแห่งนี้ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านศิรินยานะครับ ก็เตรียมรับน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้บ่อที่นี่เต็มแล้ว เหลือแค่ว่าระบบการสูบน้ำของชลประทานจะสูบได้มากแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ได้ไหลมาถึงที่บ่อพักน้ำตำบลท่าแคแล้วนะครับ วันนี้วันที่ สี่ ตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สถานการณ์ตอนนี้น้ำได้เต็มบ่อพักหลังตำบลท่าแคแล้วนะครับ เป็นบ่อดินเก่านะครับ พร้อมที่จะไหลไปสู่จุดที่ต่ำสุดก็จะเป็นหมู่บ้านศิรินยาไหลตามคลองหน้าหมู่บ้านชื่นสุขแล้วก็หมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ ครับ สวัสดีครับ